ขอประทานกราบทูล ทูล และเรียน ท่านที่เคารพและมิตรสหายใน เฟซบุ๊ก ครับ วันนี้จะขอนำเรียนเรื่องกับอิทธิพลของสหรัฐอเมริกาในเอเชียแปซิฟิกและความสัมพันธ์กับทักษิณชินวัตรเป็นตอนที่สี่ สามตอนแรกนั้น ได้กล่าวนำเกี่ยวกับเรื่อง การขยายอิทธิพลของสหรัฐอเมริกา มาในพื้นที่เอเชียในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สอง จนกระทั่งมาถึงช่วงสงครามเกาหลี โดยเมื่อสัปดาห์ก่อนนั้น ได้นำเสนอถึงเรื่อง แนวทางการพัฒนานโยบายต่างประเทศตั้งแต่ลัทธิมอนโรจนมากระทั่งสงครามโลกครั้งที่สอง เมื่อเกิดสงครามเกาหลีขึ้นในปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ จนถึงปี หนึ่งเก้าห้าสาม นั้น เนื่องจากการขยายตัวของลัทธิคอมมิวนิสต์ภายใต้การนำของสหภาพโซเวียตได้เข้ามายึดครองเกาหลีตอนเหนือส่วนทหารสหประชาชาตินั้นเข้าไปปลดอาวุธฐานญี่ปุ่นทางตอนใต้ เมื่อดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องสงครามกับญี่ปุ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนายพลแม็กอาเธอร์แม่ทัพใหญ่ฝ่ายสัมพันธมิตรได้เข้าไปครอบครองญี่ปุ่นและบังคับให้จัดตั้งตั้งรัฐธรรมนูญขึ้นภายใต้การชี้นำของสหรัฐอเมริกาโดยกำหนดว่าญี่ปุ่นจะต้องไม่มีกองทัพอีกต่อไป การป้องกันประเทศญี่ปุ่นนั้นเป็นภารกิจของสหรัฐอเมริกาและ ประเทศสัมพันธมิตร แต่ช่วงต่อมาในระยะหลังประมาณปีสองปีนี้เองญี่ปุ่นได้แก้กฎหมายรัฐธรรมนูญ และสามารถจัดตั้งกองทัพให้ใหญ่โตมากขึ้นได้ เมื่อเกิดสงครามเกาหลีขึ้น สหรัฐอเมริกาเข้าไปช่วยกองทัพของเกาหลีใต้ซึ่งอ่อนแอทั้งปริมาณกำลังพลและความล้าสมัยของอาวุธยุทโธปกรณ์ เนื่องจาก หากเกาหลีใต้ถูกถูกยึดครองแล้ว คาบสมุทรเกาหลีทั้งหมดจะต้องตกอยู่ภายใต้การครอบครองของคอมมิวนิสต์ซึ่งประเทศฝ่ายสัมพันธมิตรตะวันตกนั้น ไม่สามารถยินยอมได้โดยเด็ดขาด ในช่วงแรกเมื่อกองทัพสัมพันธมิตรเริ่มเข้าไปตีโต้กองทัพของเกาหลีเหนือก็ถอยร่นไปเรื่อยๆจนถอยมาเกือบถึงแม่น้ำยาลู ก็กระทบกับผลประโยชน์ของประเทศจีนดังนั้นจีนจึงระดมอาสาสมัครลงมาร่วมรบกับกองทัพเกาหลีเหนือ ในชุดแรกประมาณ สองแสน คน เมื่อได้กองทัพของจีนเข้ามาสนับสนุนกองกำลังสหประชาชาติก็อยู่ในภาวะตั้งรับและล่นถอยช่วงหลังจึงถูกตีถอยล่นมาเรื่อยๆ นายพลแม็กอาเธอร์ มองเห็นว่าหากต้องการชัยชนะอย่างเด็ดขาดจะรบเฉพาะในประเทศเกาหลีไม่ได้จะต้องทำลายล้างประเทศจีนด้วย โดยเสนอนายพลทรูแมนแก้ไขครับ เสนอต่อประธานาธิบดีทรูแมนในการทิ้งระเบิดปรมาณูในเขตพื้นที่ประเทศจีนเหนือลุ่มน้ำยาลูซึ่งเป็นเส้นเขตแดนระหว่างเกาหลีเหนือกับจีน เพื่อตัดตอนไม่ให้จีนสามารถส่งกองกำลังอาสาสมัครลงมาช่วยรบในทางตอนใต้ได้ ประธานาธิบดีทรูแมนเห็นว่าสงครามจะขยายตัวมากเกินไปจนอาจจะเกิดสงครามโลกขึ้นได้ จึงไม่ยินยอมและสั่งปลดนายพลแม็กอาเธอร์ นั่นก็คือที่มาจากคำปราศัยของนายพลแม็กอาเธอร์ที่โรงเรียนนายร้อยเวสต์พอยต์ว่า ฐานเก่าไม่มีวันตายเพียงแต่จางหายไปเท่านั้น เมื่อนายพลแม็กอาเธอร์ถูกปลดแล้วนายพลคนใหม่รับนโยบายจากประธานาธิบดีทรูแมนไม่ให้ขยายขอบเขตของสงครามออกไป ดังนั้นแนวตั้งรับจึงยันกันอยู่บริเวณเส้นขนานที่ สามสิบแปด และก็มีการเจรจาหยุดยิงตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าห้าสาม จนถึงวินาทีนี้สงครามเกาหลียังไม่เคยสงบเพียงแต่หยุดยิงเท่านั้น กองทัพไทยได้ส่งกำลังเข้าไป แปด ผลัดจำนวนประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน คน และเราก็ประกาศเกียรติภูมิสร้างวีรกรรมในการรบที่เนินพอกช็อปและทีโบน ในวันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน เป็นวันครบรอบที่กรมฐานราบที่ ยี่สิบเอ็ด ส่งกำลังทหารไทยเข้าไปร่วมรบกับทหารสหประชาชาติที่ประเทศเกาหลี จึงมีการประกอบพิธีกันขึ้นที่ค่ายนววินจังหวัดชลบุรีในวันนี้ครับ วีรกรรมของทหารไทยนั้นก็คือได้รับมอบหมายให้ตั้ง ที่มั่นอยู่บนเนินเขายุทธศาสตร์ชื่อเนินพอกชอบ และ ได้รับการเข้าตีโต้จากทหารเกาหลีเหนือร่วมกับทหารจีนจำนวนประมาณหนึ่งกรมหรือประมาณสามกองพัน แนวตั้งรับของไทยนั้นอยู่ที่สูงและมีรั้วลวดหนามทหารจีนและเกาหลีเหนือ บุกเข้าตีตลอดคืนจนกระทั่งใกล้รุ่งก็สามารถจะแหกแนวรั้วหีบเพลงเข้ามาได้ ทำการประจันบานกันตัวต่อตัวด้วยดาบปลายปืน ผลที่สุดก็คือฐานจีนและเกาหลีเหนือตายตามตลอดแนวป้องกันของทหารไทยจำนวนประมาณสองร้อยคน ฐานไทยตายและบาดเจ็บประมาณหกสิบคน จากวีรกรรมครั้งนี้เอง กองทัพไทยที่ส่งไปในเกาหลีจึงได้รับสมญาว่า กองพันพยัคฆ์น้อย Little Tiger และได้รับการประดับเหรียญกล้าหาญขององค์การสหประชาชาติที่ธงชัยเฉลิมพลนับเป็นเกียรติประวัติและชาวเกาหลีทั้งมวลที่มีอายุตั้งแต่ห้าสิบขึ้นไปต่างซาบซึ้งถึง ความเป็นมิตรและการสนับสนุนอย่างเต็มที่ของไทยต่อประเทศของเขา ฐานไทยอยู่ที่นั่นจนกระทั่งมีการเจรจาหยุดยิงกำลังรบส่วนใหญ่ก็ถอนออกมาแต่ปัจจุบันนี้ก็ยังคงกำลังส่วนหนึ่งไว้ ในบริเวณแนว ปันมุมจรก็คือในฐานะนายทหารสังเกตการเพราะอย่างที่เรียนแล้ว สงครามเกาหลียังไม่เคยยุติลงอย่างสิ้นเชิง หลังจากที่มีการหยุดยิงเกาหลีเหนือพยายามจะส่งกำลังเข้ามาลอบสังหารประธานาธิบดีเกาหลีใต้ณกรุงโซลอีกหลายครั้งและแต่ละปีก็มีการส่งสายลับ เดินทางมาโดยการผ่านพรมแดนหรือส่งผ่านโดยใช้เรือดำน้ำเข้ามาในเขตเกาหลีใต้โดยตลอดก็ถูกฆ่าถูกไล่โจมตีกันทุกปีจนกระทั่งทุกวันนี้ก็จะเกิดเหตุการณ์เหล่านี้ขึ้นเสมอนี่คือเกียรติประวัติของกองทัพไทยในครั้งนั้นและอิทธิพลของสหรัฐอเมริกาจึงมีกำลังอำนาจมากขึ้นเพราะได้ถือโอกาสคงกำลังไว้ในเกาหลีใต้ในปัจจุบันนี้มีกำลังอยู่ประมาณ สามหมื่น คนในพื้นที่เกาหลีใต้นอกจากมีฐานทัพส่วนหน้าอยู่ที่โยโกซุกะซาเซโบะและกวมโอกินาวาในประเทศญี่ปุ่นแล้ว อิทธิพลของอเมริกาก็ขยายมากขึ้นหลังจากนั้นในช่วงการเกิดสงครามเวียดนาม ขณะนี้มีเสียงรบกวนจากสุนัขสี่ตัวที่บ้านจึงขอยุติการจัดรายการเพียงเท่านี้โอกาสต่อไปจะได้นำเสนอในส่วนของรายละเอียดต่อไปขอบคุณทุกท่านที่กรุณาสนใจครับ